Isuzu D-Max ครับตัว 1.9 DDI ตัว S นะครับผมคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย สวัสดีครับอยู่กับผมครับเซลเจฟครับอยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการนะฮะก็ข้างๆผมครับคันนี้เป็นเจ้า Isuzu D-Max ครับตัว 1.9 DDI ตัว S นะครับผมคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยปี 2021 ตัวรถนี่บอกเลยว่าน่าใช้หน้าใหม่แล้วนะและคันนี้มีบังโคลนด้วยตัวรถนี่ต้องบอกก่อนได้เกียร์ออโต้ภายในสวยนะฮะแล้วคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นอีกแล้วนะบอกเลยว่าเลขไมล์หลักหมื่นตอนนี้มีเข้ามาเยอะมากนะฮะตัวนี้มีคอกให้รถพร้อมใช้งานประมาณนี้ตัวรถค่อนข้างความสมบูรณ์เนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีดีมากๆเดี๋ยวดูหน้าตาห้องเครื่องกันนะว่าหน้าตาห้องเครื่องเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะดูพร้อมกันเครื่อง 1.9 เนาะตัวนี้เครื่องเลี่ยมเลยน็อตเดิมเพจครบเพจนี่ตัวติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยนะที่เพจรอย mark ตามเนี่ยจุดต่างๆเนี่ยนะนี่มีเนี่ยดูรอย mark ถือว่าค่อนข้างดีนะรายละเอียดดีเลยน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับแก้มเกิมลายเดิมหมดอันนี้ดีสวยเลยใครหาอยู่นะคันนี้ราคา 498,000 แล้วเช่นเคย warranty มีให้นะประกันเครื่องเกียร์2 ปี 20,000 โลฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการให้หมดรวมถึงบริการรถสไลด์ส่งให้ฟรีทั่วประเทศเลยอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะฮะแล้วก็รับการโครงสร้างเช่นเคยเรียบร้อยหมดเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังเลขเครื่องไม่ตรงหรือว่ากอไม้มารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผมใครเห็นแล้วชอบนะครับอยากเป็นเจ้าของนะคันนี้นะออกได้ทุกอาชีพขอมีเครดิตทักเข้ามาได้เลยทุกช่องทางของเราที่คุณเห็นเดี๋ยวจัดการให้นะโอเคฝากไว้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ